สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะพบกับรายการผู้ใหญ่พาสวบรายการสิพาพ่อแม่พี่น้องสวบไปกับผู้ใหญ่ค่ะป้า พ่อแม่พี่น้องค่ะ ต้มเส้นค่ะ ยังไม่เลิศเท่าไหร่เดี๋ยวผมยาก ลำนมล้มตุ้งเสนอ มาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ซึ่งมื้อนี้ต้อสั่งบ้าว่า เอาเส้นน้อยๆ
ลองกินกัน
ผักหลายๆ เลิศค่ะ อันเวลาคุณกระทะว่า
โชว์ไก่หน่อย
พิกัดนะคะ
ไก่ไก่โชว์ไก่เลย
พิเศษ50
อ๋อ
เอา
อืม
สองอันเลยไหม
เหมือนเดิม
อันนี้ด้วยไหม
เลิศบ้าค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ห้องแรก
เนี่ยจากนี้เพิ่มอีก
อารมณ์เราใช่ไหมใช่ใช่ก็เดี๋ยวไม่
ไม่ใช่
ของยายเนี่ย
ไปขายไหม ใครเอาลงแล้วค่ะ
ไปกราบมา8 รอบ
แล้วแบบ โข่งไก่นะพ่อแม่พี่น้องค่ะเลิศเลิศจุกจุก
อ๋อเป็นเท่าไหร่
เหมาะมากๆเลยสำหรับอันฝนตกแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะมาแบบกินฮ้อนๆเนี่ย ไอ้ขึ้นตัวทนปวด นี่โครงไก่นะทุกคน ขอโทษขออภัยในความแบบว่ากินแบบ
ว้ายที่ปลอดภัยเหรอ
นี่ก็ อย่าว่าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ กินแบบ เนี่ย เลือดนุ่มมาก เลือดเป็นเลือด มากเลย นะหมูยอพร้อมถึงกันไหม
นี่หลายเรามาดูว่าทีแบบในเราก็ได้หนูไปแย่เลย
นะ
ไม่งวย เอาเงินมาซื้อของนี่ นอกถูกกันเลย
เลิศ
พอไข่ได้ไม่บัวบัวบอกอะไรมากมายเราก็ไข่ได้ของแม่
แซ่บเสาบ่ได้ เลือด
เอาละโอ้
เลยฟังเนี่ย อีกจักช่องคำครับ
ยากก็ยากแล้วเนาะ
ท้องอีก
ชัวจัง
กินเองนะผู้ชาย
หมดแล้วค่ะตะกอบหวะ
มีอยู่
มีแล้วว่ามาหกเด้
ไปแล้วค่ะพ่อแม่ค่ะ